โอ้งามแล้วตัวคักแล้ว
ปานอยู่ไอ้สัน
โอ้งามเลย
ผู้ใหญ่เพิ่น
อ๋อก็สุดงาม
อันสีนี้มันเอาสีขาวผสมอ่ะ
บอยเป็นสีเทาโดยตรง
ใช่ใหญ่ไอ้ชาย
โอ้
แต่น้องน้องคือว่ามันอยากจืดน้อง
โอ้ใหญ่เนี่ยเนาะ
คือว่าอยากเลี่ยนแบบพวกอัน พวกรถไถใหญ่เขานะ แต่ว่าสีมันอยากจางน้องว่าสีส้มสีดำหวนนะ
อืมอืมอืม
อ๋อสมงามแท้งามว่าเนาะ
โอ้ยบ่กิน
ผู้เอื้อยก็ยอกให้
งามเด้อ
ใส่ใส่รักยัง
ดีใจหลายพวกเฮ็ดก็ดี
รักหาบ่
เฉพาะว่าอั่น
บ่มีแถวนี้รักเก่าอะไรก็แล่นหาสัญญาณแถวนี้
ตาเราว่าเราได้แล่นหาสัญญาณเด้เจ้าโทรมาแต่ละเทื่อน่ะป้า
เออบางเทื่อกับชาติเหล่าผู้
โอ้
ตัวยังอันว่าเอาไปได้นี่นะ
เว้ากะ
เด้แถวกบพี่คูณแถวเรา
เรา
เอ๊ะ
เอื้อยเว้าแบบว่าบ่ให้ไอ้ชายโทรหาน้องอีแล้วหาสัญญาณยาก
คือว่าลำบากแท้นี้นะ
บ่นะบ่ได้ไกลดอกแลนก็ดี
นี่แถวนี้แหละเดี๋ยวก็แถวนี้แหละ
แต่รถใหม่ๆเนาะ
อืมอืมเลย เอ้ยมือจะมามุมจะรู้บ้างไม่เบิ่ง
บ่ได้ใส่ป้ายว่านี่ล้างป้าย
ชื่อสีสีสีเทาเบอร์อย่างดี
อืม เบิ่งเบิ่งน้องเบิ่ง
โอ้สีงามเด้ป้า
โอ้ย
หนึ่งเก้าสองบ่ประมาณนี้แหละ
โอ้สีนี่งามกว่าเพาะ
เก้าหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง
เป็นสีน้ำมันวะ
แม่น
เจ้าลูกใจละเพิ่นเนาะ
คนนี้ไปเอาน้ำไปเลย
เอ็มเก้าหนึ่งสอง
เอาไม่ละจกเอาไม่ละเปื่อย
อันนี้.